ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ประจำปีงบประมาณ 2566 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสิรินธร ตั้งอยู่ที่เลขที่ 140 หมู่ที่ 13 ตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี มีบุคลากรทั้งหมด 19 คน นำโดยนางเมตราเจริญสุข ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสิรินธร นางชรินทิพย์ศรีใสคำ ครู ครูอาสาสมัคร 2 คน ครูกศน.ตำบล 8 คน ครูประจำศูนย์การเรียน 3 คน ครูผู้สอนคนพิการ 1 คน บรรณารักษ์ 1 คน พนักงานบริการ 2 คน มีเขตพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 6 ตำบล 76 หมู่บ้าน ประกอบด้วย ตำบลคำเขื่อนแก้ว ตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย ตำบลคันไร่ ตำบลโนนก่อ ตำบลช่องเม็ก และตำบลฝางคำ กศน.อำเภอสิรินธรมีจำนวนนักศึกษา ในภาคเรียนที่ 2/2565 จำนวน 960 คน โดยแบ่งเป็น ระดับประถมศึกษา 39 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 369 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 552 คน ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2565 ดังต่อไปนี้ มาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอสิรินธรได้ดำเนินการประชุมบุคลากร เพื่อวางแผนในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนทุกสัปดาห์ โดยจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ เช่น พบกลุ่มการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนร่วมกับวิทยากร เช่น โครงการพัฒนาผู้เรียนมุ่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาภาษาอังกฤษ คณิต ศิลปศึกษา โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม นำพัฒนาคุณภาพชีวิต โครงการจิตอาสาองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอสิรินธร โครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต กศน.วัยใสใส่ใจเพศศึกษา และร่วมแก้ปัญหายาเสพติด ภาคเรียนที่ 1/2565 มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอสิรินธรดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ครอบคลุมทุกตำบล โดยดำเนินโครงการดังต่อไปนี้ 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ดำเนินโครงการส่งเสริมดูแลสุขภาวะและสุขอนามัยของประชาชนในชุมชน โครงการขับขี่ปลอดภัยร่วมใจใส่หมวกกันน็อก 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ดำเนินโครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน กศน.อำเภอสิรินธร โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. การศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินโครงการสืบสานปณิธานของพ่อสู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ มีการดำเนินการโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน วิชาชีพชั้นเรียน หลักสูตรช่างไฟฟ้า หลักสูตรช่างเชื่อม หลักสูตรช่างประปา หลักสูตรช่างฝ้าเพดาน หลักสูตรช่างแกะสลักไม้ จำนวน 35 ชั่วโมง กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง เช่น หลักสูตรการทำปลาแก้วสามรส หลักสูตรการทำขนมสอดไส้ หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ หลักสูตรการทำปลาส้ม 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์ หลักสูตรการสานตะกร้าจากทางมะพร้าว หลักสูตรการเพาะพันธุ์ไม้ถิ่นสร้างรายได้สร้างอาชีพ มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอสิรินธรมีการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีการดำเนินโครงการส่งเสริมการอ่าน อ่านได้อ่านดีมีอาชีพ โครงการอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีการดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชนอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ มอบสื่อหนังสือพิมพ์ นิตยสาร วารสาร สื่อส่งเสริมการอ่านออนไลน์ QR Code มาตรฐานที่ 3 คุณภาพการบริหารจัดการของสถานศึกษา กศน.อำเภอสิรินธรมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และบุคลากรกศน.อำเภอสิรินธรเพื่อดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2565 เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษา มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานภายในสถานศึกษาของครูผู้สอนอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ โดยใช้โปรแกรม LMS ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โปรแกรม ITW 2.0 Facebook QR Code มีการใช้ระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS การบริหารงบประมาณโดยใช้ e-budget มีภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และสนับสนุนงบประมาณให้กับกศน.ตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย และกศน.ตำบลคันไร่ จากการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหารสถานศึกษาส่งผลให้ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ อันดับหนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันร้องเพลงพระราชนิพนธ์ระดับสำนักงานกศนจังหวัดอุบลราชธานี กศนอำเภอสิรินธรเป็นสถานศึกษาที่ผ่านค่าเป้าหมายมาตรฐานการทดสอบการประเมินคุณภาพสถานศึกษาระดับชาติ รางวัลองค์กรนักศึกษามีผลการประเมินในระดับดีมาก รางวัลกศนอำเภอดีเด่นอันดับ 3 ในระดับกลุ่มสำนักงานกศนจังหวัดกลุ่มสามเหลี่ยมมรกต อันดับหนึ่งประเภทบ้านหนังสือชุมชนดีเด่นบ้านคำม่วง ระดับกลุ่มสำนักงานกศนจังหวัดกลุ่มสามเหลี่ยมมรกต กศนอำเภอสิรินธรเมืองเจ้าฟ้าประทานนาม สง่างามรักการอ่าน มีความมุ่งมั่นพัฒนางานและจัดการศึกษาให้มีคุณภาพเพื่อก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพต่อไป